นี้ก็เป็นแบตจัมสตาร์ทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ทดสอบกระแสดู กับตัวนี้ โดยที่ ตัว สายจะต่อ ยิงสดนะครับ ไม่มี BMS BMS จะใช้เฉพาะตอนชาร์จ 12 โวลต์ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 12.3 โวลต์ อุณหภูมิข้างในแบต 30.6 แล้วก็ เดี๋ยวจะใช้ตัว วัดอุณหภูมิ ยิงตัว ขดลวดดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ จะลองที่ กระแส สัก 500 แอมป์ในการจัมป์สตาร์ท ก็ใช้สมการ V เท่ากับ IR นะครับ เราก็จะหาค่า R ว่า มันควรเป็นเท่าไหร่ ค่า R ก็ประมาณ 0.024 โอห์ม หรือว่า 24 มิลลิโอห์มนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอจัดการหาค่า R ก่อนครับ อันนี้ก็ ขดแรกนะครับ ประมาณ 12 มิลลิโอห์ม ก็จะใช้ 2 ขดแล้วกันนะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปว่าเป็นตัววัดความต้านทานนะครับ หน่วยเป็น มิลลิโอห์ม เปลี่ยนแผนนะทุกคน ก็คือ ไอ้ตัวเนี้ย ปากมันคีบไม่ได้ เดี๋ยวจะใช้ตัว ลวดทองแดงแทน แล้วก็ดูค่าโวลต์ว่ามันจะตกไปเท่าไหร่ แล้วก็ดูค่ากระแสว่ามันจะกินไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองแตะ เบาๆดู ก็จากเมื่อกี้ที่บึ้มบั้มมานะครับ ตัวเหล็กนี่ก็ร้อนขึ้นเลย ตรงที่ไหม้นี่ก็ 33 เห็นรอยเขม่าสีดำ แล้วก็ตัวนี้ร้อน 50 ข้างในนี่น่าจะประมาณ 50 ได้ ค่อนข้างร้อนเลย สายนี่ร้อน 37แล้วก็ เหล็กตรงนี้ก็คือ มันน่าจะร้อนจนตัวพลาสติกละลายเลย แสดงว่ากระแสน่าจะสูงมากเมื่อกี้ โอเคครับ นะครับถ้าสมมุติว่า ผม จิ้มตรงนี้ แล้วมาดูกระแส มันจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวดูใหม่ จิ้มนะ กระแส 17.6 ถ้าผมจิ้ม ใกล้ขึ้น กระแส 19 20ถ้าผมจิ้มใกล้ขึ้น 23 26 30 30 กว่านะ 38ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่า อุปกรณ์ผมไม่ค่อยพร้อมละ ให้ดูอุณหภูมิ จิ้มไปจิ้มมา 42 องศา โคตรร้อน ก็ระวังเรื่องความร้อนกันด้วยนะครับ ภูมิแบต หลังจากจ่ายกระแสนะครับ